I've defined the ring's next location
เฮ้ ย
and marked it on your map.
ไม่ได้ยิงใครเลย
เฮ้ย
นี่ไง
เกมเดินรูทของ simulator ไม่ใช่เหรอนี่เข้าใจผิดมาตลอดเนี่ย
We're already in the ring. Guess I'll
อันนี้ก็ยังไม่รู้มัน
Well, we have a new kill leader.
มันลากแล้วเห็นนะ
อุ้ย
Just spotted someone out there.
เอาเปล่า
เอาดิวะ
Hitting the eject button.
ไม่โดนได้ยังไงผมสงสัยการ
Well then.
กระสุนจริง
Recharging shield. Let's center ourselves here. Frag out. Frag out. Shot at. Shield. Another squad is
เอ้ยหลังเข้าหลังเข้า
อืม
หลังเข้านะ
โอเคไปไปตรงไปตรง
ลงมาก่อนแล้วก่อน
airdrop อะไปตรง airdrop
ไปตอบแล้ววะ เจอแล้วเจอแล้ว
มามา
ไป
I'm taking shots.
เดี๋ยวดิ
Trouble here. Charging shield.
น่าอยู่ในบ้าน
Throwing Arc Star. Need to recharge my shields.
Recharging shield.
บ้านเลย
Contact.
หลังคาหรือเปล่าวะ
Throwing thermite grenade.
บ้านโล่ง
ไปผมไปผม
นี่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 ตรงนี้
The dark pierces through.
มุมชิดมุม นี่แถวแถวนี้เลยแถวนี้เลย
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
ถ้ามันถ้ามันยังไม่ไปไหนนะ
ไปเข้าพร้อมกันเหรอ
Shake a leg. We've only got a minute and the ring's right there.
ได้
That's the last of them, amigos.
คิดว่ามันเนียนไง
Good kill.
เนียนจริงแล้ววะแต่เมื่อกี้ไม่บอกกูก็ไม่เห็นแล้วว่า
เกือบจะเนียนแล้ว
แต่ว่าวงยังใหญ่อยู่เราไม่รีบไปก่อน
Care package over there. Let's get on that.
อะไรอ่ะโอ้พราวเรอร์ เออ
อืม
I saw someone, and I don't think...
ยิงฟรี พ้อง
Hey, we got bad guys over there! Hey,
เอาตาย
เออ
guys over there! What the?
ตายเลย
เออ
เอ้ย
มันยิงอีกตีหนึ่งอยู่
That's gonna kick!
ใครหล่นแถวนี้เมื่อกี้
ไหนวะน่าจะอยู่หลังตัก
We should go here.
เอาอะไรวะเนี่ยของใครของเรา
ของเราของเราของเรา
ตกใจนั่นไงมันกันละ
Contact with target.
สิบสอง
Target landed near me.
Someone else is over there.
ไอ้เนี่ย
ทางเข้าทางไหนวะตรงนี้
อืม
Let's go over there.
โอ้ผมอยู่ใกล้ผมอยู่ใกล้
Forty-five seconds. But we could just walk it.
New kill leader. Watch for them. Broken enemy shield. Broken enemy.
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
An enemy.
Arc Star! Crack the bad dude's shield.
โอเค
Recharging my shields.
ฮิวก่อนเลยฮิวก่อนเลยขอใครมาเนี่ย
สวยงาม
ยังไงสิบลาย
Spotted over there!
Trap there.
จะรีบยิงนะวะ
กูบอกไม่ได้กิน
Throwing Arc Star. Eat thermite. Crack the bad dude's shield. Enemies right here. Reload. Ready, set, go!
เหมือนมีหลังอ่ะพ้อง
Pierced by the earth.
ไม่ อยู่หน้าเราเลย
Another squad.
ไม่อยู่ในห้องอ่ะ เออ
โอ้ ไปก่อนแล้วกัน
เออมีหลังจริงวะ
Need to recharge.
มันมีมีคนอยู่ฝั่งนี้นะระวังนะ
Charging up my shields.
Just us now.
ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก เสียงหนูแท้อะไรสักอย่าง เป็นไงล่ะเพื่อนห้าวจับ ต้องโดน
Reloading. Charging shields. Come on, come on.
Opening fire. Reloading. Need to recharge my shields. Good, we're inside.
เห็นคนตรงนี้เลย
ปล่อยมันอยู่นั่นแหละสงสารมัน ไอ้วัสันนี่มึงขยันสร้างจังวะ
ไอคน ไอคนฝั่งนั้นก็ขยันกันให้เราดี <laughs> ไอ้มันเข้ามาแล้ว โอ้พี่พี่แก๊สอยู่นี่
Crack the bad news. Reloading.
โอ้ย
อ่า ดูเยอะนะมึงนะ
เอาจริงๆจุดเรา
ระยะนี้สามสิบหก damage
จุดเราแม่งได้เปรียบแบบ แปลกๆว่ะ <laughs> อยู่หลังไอ้ดอกนะ
แม่งมุมอับจัด ได้เลย วันไหนมึงจะโผล่ให้กูยิงนะ
แก๊สอยู่หลัง
Right here. forty-five seconds till ring close, amigo. Cracked an enemy shield.
แก๊สก็แตก
Reloading.
สามสควอตวะ ไอตัวหนึ่งมันไปยังไงฮะ
นี่ตรงนี้สองตัว
สองตัวแล้ว
เอ้ยมึงจะเอากูยิงเหรอ พี่นัทพี่แก๊สเอาเว้ย
โอ้ยดอกหัวมันเล็กเกิน
Ten seconds till ring close. Charging on my shields.
ต้องอ้อมไปวะ
อ่า ไป
วัสันก็แตก
Down.
วัสันนอก
Come on, come on.
มันจะนอกเหมือนกันวะ
ปั๊ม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 ไปไป
โอเค
Reloading.
ระวังข้างล่าง เลยวะ
Need to recharge my shield. Patching myself up.
Reloading. And that's all of them. Good. Heads up, we're not alone.
Opening fire.
เจ็ดสิบอยู่แล้ว
เฮ้ย
Crack the bad dude's here.
ดาวหนึ่งเดี๋ยวหมออย่างเดียวละ
เฮ้ย
เอ้ยมาวะ
เฮ้ย
ตอนนี้มันเท่จริงๆนะ
นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
ถึงมันจะยิงกันมันก็โดนแต่ก็แต่ก็ดี
You are the Apex Champions.
แล้วก็ มาดี ทางด้านเซิร์ฟซิดนีย์นะครับ โอ้โหน้องๆยังเยอะโอ้เพื่อน